สวัสดีครับวันนี้ตาหนุ่มช่างประจำบ้าน มีงานเข้าอีกแล้วจะเป็นงานซ่อมโทรทัศน์นะครับ อันนี้หน้าจอมันเสีย เห็นไหมมันไม่ชัดเลย เอียง จอเป็นรอยด่างเนาะ เนี่ยเป็นรอยด่างรอบๆมองไม่ชัด กรอบสี่เหลี่ยม รอยด่าง มองตรงๆก็ยังเห็น มันก็ไม่ชัดละเป็นฝ้าๆเห็นไหม เนี่ย อันเนี้ยจอมันเสียอันนี้อาการเสียมันก็คือ น่าจะเป็นฟิล์มโพลาไรซ์ ที่เคลือบหน้าจอกั้น ฟิล์มหน้าฟิล์มแนวตั้งน่าจะเป็นฟิล์มแนวตั้ง โทรทัศน์มันก็จะมีฟิล์มอยู่หน้าหลังนะครับข้างหลังเป็นฟิล์ม แนวตั้ง ด้านหน้าจะเป็นฟิล์มแนวนอน เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปลี่ยนฟิล์มแนวนอนดู ให้เห็นแล้วมันเป็นรอยด่างอันนี้เราก็ไปซื้อฟิล์มมาจาก Lazada เนาะเดี๋ยวจะมาแกะลอง test ดู ที่จะหายไหม เดี๋ยวมาลองฟิล์มดูก่อนเนาะ อันนี้คือที่เราสั่งเดี๋ยวเราจะมาแกะเขาห่อฟิล์มมา เป็นฟิล์มโพลาไรซ์สั่งมา ชนิด45องศา โอ้แพ็คเขาก็แพ็คมาอย่างดีเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะดู อยู่ข้างในนี่เห็นไหม เดี๋ยวจะมาลองทาบดูก่อนว่าจะหายไหม โทรทัศน์ใช้ไป10 ปีขึ้นหน้าจอก็มีเสื่อมอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ฟิล์มจริงๆมัน มีหน้าหลังนะ อันนี้ดูจากอาการมันน่าจะเป็นข้างหน้า เลยสั่งมาแผ่นเดียว ฟิล์มข้างหลังเป็น90องศา โทรทัศน์นี่เป็นจอ LCD ใช้ไปนานๆเมื่อกี้ยายเล็กดูแล้วเป็นฝ้ายังดูไม่ชัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเอียงด้านข้างก็มองไม่เห็นเลยใช่ไหม แล้วก็
ต้อง
สีมันก็เพี้ยนด้วย
งานซ่อมเยอะนะ
โอ้โหงานเข้าไม่หยุดเลยล่ะ เนี่ย มันก็เขียนมา24 นิ้ว ด้านกาวเดี๋ยวเราจะมาลองดู แกะกัน ก็สั่งอะไรจากในเว็บ เราจะเห็นว่า <laughs> มันยายเล็กแต่แรกนึกว่าเหมือนอะไรนะติดฟิล์มโทรศัพท์เหรอ
ใช่
จะบ้า ฟิล์มโทรศัพท์เป็นฟิล์มใสๆบอกไปให้ร้านติดก็ได้โอ้มันฟิล์มคนละอย่างกัน อันนี้มันเป็นฟิล์มสะท้อนแสงมันฟิล์มโพลาร่า
อ่ะ
โพลาไรท์
โชว์ดิ
นี่เห็นไหม ฟิล์มคนละอย่างกันนะจ๊ะ แหม
คนไม่รู้ไม่ผิด
ไม่รู้ไม่ผิด
แต่ถ้ารู้แล้วทำผิดดิ
อุ้ย
นั่น
โอ้ด้านกาวมันเขียนตรงไหนวะ
อย่าเพิ่งตกใจ
นี่เนี่ยมันเขียน24นิ้วด้านกาว อันนี้เราจะสั่งมาเกินขนาดมันก่อนเพราะ จริงๆอันนี้มันเป็นจอคอมเนาะเอามาแปลงเป็นจอโทรทัศน์เป็น widescreen พอดีไม่มีเดี๋ยวเราที่เกินเราก็ตัดออกได้ อันนี้มันโทรทัศน์24นิ้ว นี่ฮะ หันเอียงแล้วมันจะ มืดฮะ
มืด
อันนี้
มืด
0 องศา
อ่ะ
อันนี้45เห็นไหมใสขึ้นมา
ใส
นี่เขาเรียกฟิล์ม45องศา ถ้า90นี่สีมันก็จะออกมาอีกอัน ออกมาอีกอย่างฮะ เนี่ย
อันนี้มืด
มืด เราก็ดูจากใน YouTube เหมือนกันฮะ หรือมันจะเป็นฟิล์ม อันนี้จะออกแดงเนาะ
แดง
ต้อง นี่มืด
อันนี้ อันเมื่อกี้นะลุง อันเนี้ย45เหรอ เออเนี่ยอันนี้คือ
เมื่อกี้ ผิดด้านไง
อ้าวอันนี้ทำไมถึง โล่งมาล่ะ
เมื่อกี้ที่พี่ก็
ผิดด้าน
ผิดด้าน
อ่ะว้า
<laughs> เพราะนี่คือด้านกาวที่จะแปะเนี่ย
เออ
อันนี้ฟิล์ม45มันก็คือ45องศา หักเหของแสง45องศาก็เนี่ยใสละ
ใช่เนี่ย ใส
เนี่ย
ลบไอ้คำพูดแรกออกหมด
มองด้านข้าง ปึ๊บ
แหมเดชานะ
มืดละนี่เห็นไหม
อันนี้มืด
เห็นยัง
เห็น
อันนี้ฟิล์ม90มืดตื้อแสงไม่ผ่าน
ไม่มีรูปร่างอะไร ไหนเดชา
45ก็ไอ้นี่
ก็
ยังมัว
ใช่
เพราะนั้นสรุปอันนี้คือฟิล์ม45องศา
นี่ ชัดเป๊ะ
เดี๋ยวเราก็จะแปะด้านนี้ ลอกฟิล์มเก่าออกแปะด้านนี้ไปแทน เนาะเดี๋ยวมาลื้อกัน ครั้งแรกก็มันก็ต้องมีอย่างนี้มั้งฮะเขาเขียนเนี่ยด้านกาวเนี่ยเดี๋ยวมาลอกก็ต้องให้สะอาด มาถ่ายใกล้ๆดิยายเล็กนี่เห็นเปล่า เห็นเป็นเม็ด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 เนี่ย เห็นเปล่าไม่รู้ ไม่น่าเห็นต้องถ่ายใกล้ๆเห็นนะฟิล์มเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหมเป็นเรียบเห็นยัง เนี่ยฮะเป็นเม็ดเม็ด โอ้โหนี่ยิ่งเห็นใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องลอกออกแล้วติด
ไม่ต้องมาขยาย
อันนี้ยายเล็ก
ไม่ต้องมาขยาย
<laughs> นี่ผู้ช่วยนะเนี่ย
อันนี้ยัง
โอ้ยเสียเวลาแกะ เคสฝ่าจะออกมาเป็นหน้าจออย่างนี้ได้ นะ มันเป็นคลิปอะ คลิปล็อก แล้วเครื่องมันเก่ามากพลาสติกมันก็จะกรอบและจะแตกง่ายๆต่อไปเราก็จะลอกเนาะ ที่เราเห็นดำๆนี่มันคือฟิล์ม แต่ไอ้ข้างหลังมันคือกระจกเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ กรีดมันออกกัน ใช้คัตเตอร์เนี่ย ปลายคมๆ
มองพี่ยืนแล้วมันไม่เห็นหัว แต่เห็นพี่ทำ
กรีดรอบๆ
โอเค
ตามขอบ อันนี้เราไม่ได้แกะขอบจอออกนะเพราะว่ากลัวกระจกมันแตก เดี๋ยวงัดแล้วมันจะ เป็นเรื่อง ก็ตัดแต่ขอบแล้วเดี๋ยวเราก็แปะแค่ขอบมัน เพราะตรงกรอบมันก็ยังมีขอบของจออยู่
เวลาพี่แปะพี่ก็ต้องตัดแบบเนี้ย
เมื่อกี้ฟิล์มมันใหญ่เนาะ
อ๋อ ใช่
เนี่ย แล้วก็เดี๋ยว แงะ จอออกมาสักมุมในฟิล์มมันออกมาสักมุมใดมุมหนึ่ง ทำก็ ต้องระวัง เดี๋ยวแงะให้เห็นฟิล์มหน่อยเนาะ อาจจะ ไม่ได้ถ่ายเจาะให้เห็นนะเนาะ เอาปลายฟิล์มมันขึ้นมา โอ้ย น่าจะยากเหมือนกัน สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำนี่ไม่เหมือนกันเลยนะ <laughs> ฮะ โอ้
เป็นเรื่องปกติของเชษฐาไม่ใช่เหรอ
แม่คิดมานึกว่าจะ ซื้อฟิล์มมาลอกๆแปะๆจบแม่ ไม่เคยมีอะไร
พี่ขนาดสติกเกอร์แปะง่ายๆพี่ยังโอ้โห นี่ฟิล์ม คอมใช่นะ
เนี่ยดูดิ ว่าจะเอาฟิล์มมันออกสักมุมเนี่ยดูดิ
มันก็เป็นขยุบขยือ
มันแห้งแข็งไปหมดอะ ตายละกรอบเป็นนี่ไปเลย
ปิดก็ยากสิเนี่ย
ต้องทำระวังเดี๋ยวกระจกแตกสวย งานงอกแล้วนี่
งานยาก
มันไม่ได้ลอกเป็นแผ่นๆแล้วล่ะ
ไม่มั้งเดี๋ยวซ้อออกแล้วมัน
โอ้ตายละ เห็นไหม
เห็นเด็
มันไอ้นี่มันตั้งกี่ปีวะ คอมตัวนี้อายุไอ้ก๊อฟเนาะม .3 ที่ซื้อให้ก๊อฟ
นี่ของก๊อฟเหรอ อ๋อ ก๊อฟเรียนจบแล้วเนี่ย
10 ปี ดูดิเนี่ยเห็นไหมมันไม่เป็นแผ่นฟิล์มอ่ะ ตายละ งานนี้ เป็นผงแล้วนะ
ลอกไม่ได้สิแบบเนี้ย มันใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่อ้วน
เนี่ย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ได้แล้ว หรือมันยัง
มันจริงๆมันต้องเป็นแผ่น
แต่ว่ามันจะเสื่อมสภาพขนาดนั้นเลยเหรอ
กาว นี่ครับกาวนะ
แสดงว่ายังไม่ถึงฟิล์ม
ถ้าเป็นบางที่ก็ใช้หัวแรงความร้อน แตะไป เนี่ยเห็นเนื้อกระจกแล้ว ฮะลื่น แล้วนี่คือฟิล์มโอ้ตายแล้ว
อืม ไม่ได้
สงสัยจะแกะไม่ได้แล้ว
มันจะปุ่มตรงนั้น
ต้องใช้เครื่องมือพิเศษแล้วมั้ง เห็นไหม มันนานแล้วไง มันถึงได้เสื่อมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยพอไอ้ฟิล์มพวกนี้เสื่อมมันก็จะ การหักเหของแสงไม่ได้มันก็ภาพไม่ชัด
แต่ถ้าที่ร้านเขาก็มีเครื่องมือเขา
ก็แล้วแต่แต่ละที่เทคนิคเขา
แต่ไม่ได้แบบช่าง <laughs> หนุ่มอะ
เนี่ยเห็นไหม
ออกแล้วไหม
ก็จะต้องค่อยๆเนี่ยเห็นไหม
เออ โอ้ย
ไม่ยากไม่ยากแล้ว
งั้นอันนั้นมันก็โดนหน้าจอไปเลยสิเนี่ย
ใช่
ว้าย อุ้ย
กาว บังหรือเปล่าจ๊ะเห็นยังถ่ายใกล้ๆเนี่ยฟิล์มเนี่ยเห็นไหมฟิล์ม
โอ้
ถึงได้เอามุมก่อน เนี่ยเห็นไหม เห็นยัง ฟิล์ม นะ
ตายแล้ว
เนี่ย ก็เดี๋ยว ตัด ให้ขาดกัน เนาะ
เมื่อกี้ตัดไม่ขาดหรือเปล่า เนาะ
ตัดไม่ขาด ไม่ยากไม่ยาก
แสดงว่าตัดไม่ขาด
ตัดไม่ขาด คนใจอ่อน
นี่โหแล้วก็เล่นซะ
ไม่ไอ้นั่นคราบกาวเดี๋ยวมันไม่โดนหรอกกระจก
เหรอ พี่คิดว่าเป็นฟิล์มบางๆตัดง่ายแสดงว่าไม่ได้ลง ตัดให้ขาดนะคะ
จ้า ขาดแต่ฟิล์มนะไม่ได้เอานิ้วไปด้วยเนาะ ใจไม่ดีเลยเมื่อกี้โอ้ยนึกว่าลอกอะไรมันจะ นึกว่ากาวมันจะไอ้นี่ นึกว่ากาวมันจะแห้งแบบเมื่อกี้แย่เลยงานงอกเลย อ่ะถ้าอย่างนี้ก็โอเคเป็นชั้นละ เดี๋ยวเอาให้มัน ออกมากันมันจะมีกาวอยู่ชั้นกาว เนาะ เห็นยังเห็นยัง
เห็น
อันเนี้ยเป็นฟิล์มมันจะเป็นชั้นๆเห็นไหมอันเนี้ยคือกาว
อืม
ไอ้นี่คือกระจกแล้วเนี่ยที่มันเป็นฟองอากาศเนี่ย
อ๋อ เออ
ถ่ายอย่าง ที่เรามองไม่ชัดเนี่ย เอานะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม เป็นฟองอากาศเนี่ยที่จอเสียเห็นยัง
โอ้โห เห็น
อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้มั่งก็ได้
อืม
ใกล้ๆเนี่ยเห็นยัง อ่ะเนี่ย เห็นยัง ที่จอไหม
อืมมันเป็นวิดีโอแล้วนะ
เห็นยังเนี่ยสกปรกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำสะอาด
เป็นเม็ดเต็มหมดเลย
เนี่ยแหละ นี่แหละที่มันร่อนแล้วทำให้มองไม่ชัด เนี่ยนี่กาวเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาออก
อืม
ฟิล์มออกมาแล้ว อันนี้วิดีโอใช่ไหม
อ้ายการ์ดเต็ม
ที่
อะไรวะ
มาเลยที่เหลือก็ทำสะอาดแต่อันนี้ยังได้อยู่เนาะ
ของหนู
อันนี้ก็ต้อง
การ์ดเต็ม
เดี๋ยวมาล้างคราบกาว คราบสกปรกเนาะ
เริ่มแล้ว
เริ่มถ่ายแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่
โอเคเมื่อกี้ก็ ลอกกาวออกหมดแล้วคราบกาวเมื่อกี้เอาฟิล์มออกแล้วมันก็ มีคราบกาวเนาะ คราบกาวติดอยู่ที่หน้าจอเราต้องล้างเอามีดคัตเตอร์ขูดออกให้เกลี้ยงเลย ขูดคราบกาวออกเมื่อกี้เสียเวลาไปเยอะเลย จนเหลือเป็นกระจกเพียวๆเงี้ยเนียนๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำมันสะอาดเนาะ คราบฝุ่นเดี๋ยวเราเตรียมติดกาวกัน อุ้ย เอาน้ำยาเช็ดกระจกเช็ดอีกที ที่สำคัญก็คือต้องสะอาดไม่มีฝุ่น ที่จะติดกาวเนาะ เราก็ต้องติดแบบไม่มีฟองอากาศด้วย แล้วก่อนติดก็ที่สำคัญก็คือ เช็คก่อนว่าฟิล์มใส่กลับด้านไหม <laughs> ไม่งั้นแปะไปเสียเลยซื้อมาอันเดียวด้วย ลอกไม่ได้ อย่าลืม
ดูยังไงอ่ะ
นะ ก็ เมื่อกี้ที่เราลองตรงก่อนดูไง
อันนั้นมันส่องกับไอ้
ใช่
ตอนเปิดเครื่องไงมันก็จะมองเห็น
ใช่นั่นแหละ อันเดียวกัน อ๋อเรายังไม่ได้ ลืมไป เราซื้อมาใหญ่กว่าใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องมาตัดก่อนนี่ว่า
พี่ต้องเป่าไหมมันจะเป็นผงๆแต่ว่า เช็ดจะ
เช็ดละเนียนนะเมื่อกี้เจอโซเน็กไปกับน้ำยาเช็ดกระจก
เนียนละ
เนียนละคันนี้ ต้องให้เนียนจริงๆ ไม่งั้นก็จะสูญเปล่า เนาะ เนียนแล้วเนาะ
เดี๋ยวรอพี่เสร็จก่อน
มันยังเปียกอยู่นะไอ้กระดาษ เช็ด แปลกเหมือนกันนะ มันซึมแล้วมันก็ยัง
มันสะท้อนไอ้เนี่ยไฟ เป็นเงาเลยอะ
อ่ะ เดี๋ยว ลืมไปว่าเราต้องตัดก่อนนี่หว่า เนาะ
ตัดเอาพี่
อ่ะฟิล์มเราใหญ่ไป
ไหนบอกพี่ว่าจะ แปะไปแล้วก็ตัด ตัดก่อนมันจะชัวร์ไหม <laughs> ไม่ให้แบบแปะ แล้วก็ตัดมันจะง่ายกว่าเปล่า พี่ต้อง
เดี๋ยวนะ
เช็ค
ด้านกาวด้านไหน
อ๋อเขาเขียนบอกไว้
ด้านกาวเขียนบอกไว้ ถ้าเราแปะไป แล้วเราไม่ตัด
มันตัดยากไหม
ตัดไม่ยากหรอก
หนูว่า ตัดแบบที่ตอนที่พี่ออกอะมันง่ายกว่านะมันมีตัวกรอบ
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพอมาด้านข้างนั้นเรารีดฟองอากาศไม่ได้ เดี๋ยว test อีกทีเนาะ test อีกทีเพื่อความชัวร์ เสียบปลั๊กกัน ว่ามัน ไม่ผิดด้าน นี่ไฟ เอา ดับไปซะแล้วก็ดู ถูกด้านไหม นี่เห็นตัวหนังสือไหม